ไปนานกับมิสเตอร์นาวานะครับ วันนี้มิสเตอร์นาวากลับมาแล้วนะครับ กับโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับ Samsung Galaxy S10 Plus นะครับ เปิดตัวไปหมาดๆเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในงาน Unpacked นะครับที่ ซานฟรานซิสโกสหรัฐนะครับ นี่นะครับ หน้าตาตัวเป็นๆมาแล้วนะครับ S10 อันนี้เป็น S10 Plus นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ 6.4 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับ Note 9 แล้วก็จะไม่สูสีกันสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาใหม่ล่าสุดก็คือสแกนลายนิ้วมือนะครับ ฝังใต้ไว้ที่หน้าจอนี้นะครับเนี่ย จอใหญ่มากเต็มตานะครับ และ พิเศษสุดๆเลยนะครับ ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือกล้องหน้าคู่นะครับ แบบนี้สวยมาก ก็มีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านแล้วก็8 ล้าน 8 ล้านนะครับ ตามลำดับ นะครับ ข้างหลังก็มีกล้อง 3 ตัว Triple Camera นะครับ ตามสมัยนิยมนะครับ เนี่ย ก็จะมีเลนส์ ultra wide เลนส์ซูม แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแล้ว เพราะว่าย้ายไปอยู่ด้านในหน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้จอใหญ่เต็มตานะครับนี่ แบตเตอรี่ก็อึดนะครับ อึดพอสมควรเลยนะครับ หน้าจอมาแบบใหม่นะครับ Infinity O Display นะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์สแกนม่านตาแล้วนะครับ เพราะว่าโดนตัดออกไปแล้วนะครับ ด้านข้างซ้ายก็จะมีปุ่ม volume บวกลบนะครับ แล้วก็ปุ่ม Bixby นะครับ แล้วก็ด้านข้างขวาก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดเครื่องและสั่งล็อกหน้าจอนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็มีช่องรูหูฟังนะครับ ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะ ต่อมาก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็ ไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ บนสุดก็จะมี ไมค์ตัดเสียงรบกวนแล้วก็ช่องใส่ซิม 1 ซิม 2 ได้จากตรงนี้นะครับ เพิ่มเมมได้สูงสุด 2 เทราไบต์เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก นะครับ ถ้าใครอยากเอาไปเล่น PUBG Mobile นะครับ รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์อย่างเป็นอย่างดีเลยนะ ตัวนี้มากับ ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบใหม่นะครับ One UI นะครับเนี่ยใหม่ล่าสุดนะครับของ Samsung เลยนะครับ ตัวนี้มากับ Android เวอร์ชัน9.0 Pie นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยอยากถามนะครับว่า S10 5G มาไหมคำตอบก็รอซะก่อนนะครับ ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ต้องรอซะก่อน เนี่ยสวยนะครับ สวยมากนะครับ ก็มีแฟลชแล้วก็ heart rate เหมือนเดิมนะครับ สังเกตเลยนะครับตำแหน่งกล้องนะครับ จะวางแนวเดียวกันกับโน้ตละ จะเหมือนโน้ต9เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ดีไซน์ก็ยังคงเอกลักษณ์ตระกูล S อยู่ดีนะครับ ปลายปีนี้รอรุ่นพี่ใหญ่ออกมาเลยนะครับโน้ต10 จะมากี่นิ้วต้องรอดูนะครับ เนี่ยครับ S10 นะครับนี่น่าเล่นมาก ก็ยังใช้2ซิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ซิมเดียวนะครับ เลิกลือซะนะครับที่ช่องหูฟังจะหายไปนะครับมันก็ยังอยู่ใน S10 อยู่ดีนะครับมันยังไม่ตายนะครับมันยังอยู่ ต่อมานะครับก็มาดูรุ่นน้องอีกรุ่นหนึ่งนะครับ S10 ธรรมดานะครับตัวนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับมีกล้องอยู่ ฝั่งนี้นะครับความละเอียด10ล้านพิกเซลนะครับเหมือนกับรุ่นพี่นะครับแต่ ตัวนี้เนี่ย ได้กล้องหน้าแบบ auto focus เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเลนส์แบบใหม่นะครับทั้ง2รุ่นเลย S10 และ S10 Plus นะครับได้เลนส์ที่ชื่อว่า Dual Pixel นะครับเป็นเลนส์แบบใหม่นะครับ ด้านหลังก็ยังกล้อง3ตัวเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามีจอขนาดที่เล็กลงมานิดนึงอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะครับ ถ้าเทียบกับ S9 Plus ก็จะเท่ากันนะครับแต่ตัวนี้ เนี่ยครับข้อแตกต่างนะครับก็คือขนาดหน้าจอนั่นเองนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ส่วนน้องคนสุดท้องอีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่เข้าวางจำหน่ายก็คือ S10e นะครับไว้มันมาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่หนอวาจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องรอดูส่วนประกอบต่างๆเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับไม่ต่างกันกับรุ่นพี่สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์เสริมนะครับในกล่องจะเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นตัวสีอื่นจะได้สีขาวนะครับแต่ถ้าตัวสีดำนะครับก็จะได้อุปกรณ์เสริมสีดำนะครับ ถามว่าหูฟัง AKG ยังมีไหมก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับยังมีจำหน่ายในชุด นะครับก็ไม่ได้เอาหนีนะมันยังอยู่นะครับ เนี่ย S10 นะครับ S10 ธรรมดานะครับตัวนี้ให้แรมมาอยู่ที่8 จิกนะครับแรม8 จิกก็เดี๋ยวนะให้พี่ดูก่อนมันเท่าไหร่ แรม6นะครับแรม6 กิก แต่ว่าถ้าตัว S10 Plus นะครับแรม8แล้วก็มีเพิ่มรุ่นพิเศษหน่อยก็คือแรม1ความจุนะครับโทษทีความจุ1เทราไบต์เพิ่มเข้ามาในตัว S10 Plus นะครับเนี่ย จริงๆมันมีรุ่นฝาหลังเซรามิกด้วยนะครับ
นี่เซรามิกนี่
เนี่ยครับนี่ตัวนี้นี่เป็นเซรามิกทั้งคู่นะครับเนี่ยเซรามิก ตกดิบเพ้งเลยนะครับ <laughs> เซรามิกเหมือนจานใส่กับข้าวว่างั้นเถอะนะครับกลัวมันแตกเลยเห็นไหมครับเนี่ยเซรามิกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตัวมันจริงๆนะครับจะรู้ว่ามันสวยแค่ไหนนะครับตัวเซรามิก เนี่ยจะเล่าให้ฟังนะครับถ้าตัวเซรามิกดูแลรักษายากนิดนึงคือเราต้องใส่เคสป้องกันมันนะครับถ้ามันร่วงมาเนี่ยโอ้โหลองจากเหรอครับพี่ เนี่ยครับก็มาแล้วนะครับ S10 Plus ตัวจริงๆนะครับแล้วก็ S10 นะครับเดี๋ยวถ้า S10e มานะครับเดี๋ยวพี่หนอวามารีวิวจัดเต็มจัดหนักอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ อุบไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครๆก็เห็นตัวจริงมาแล้วนะครับราคานะครับมีตามนี้เลย 35,900 บาทนะครับตัว S10 Plus แล้วก็ตัว S10 ธรรมดานะครับ 31,900 บาทนะครับ และก็แพงสุดๆเลยก็ S10 1 TB ก็อยู่ที่ 50,000 นะครับ 55,000 เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับก็ครึ่งหมื่นครึ่งแสนแล้วนะครับ ครึ่งแสนจริงๆนะครับตัว S10 Plus เทราไบต์นะครับแพงมากนะครับ ไว้มาลูบๆคลำๆเล่นๆดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับพี่น้องติดใจอะไรก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จองหน่อยสิ
มาจองช่วยกันนะครับจองช่วยกันนะครับ
วันที่ 4นะ
ถึงวันที่ 4 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นครับอยู่ซัมซุงเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ชลบุรีก็จองที่ชลบุรีนะครับ
จองที่อุบลก็ได้
ใครอยู่ที่ไหนก็จองที่นั้นนะครับอันนี้พี่หนอว่าอยู่อุบลนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับก็เลยมารีวิวเลยนะครับไว้พบกันใหม่ในรุ่นถัดไปนะครับ